ก็สวัสดีนะฮะมาพบกับผม Thank for all นะฮะ เรามาถ่ายคลิปกับเพื่อนกันนะฮะ ส่วนผมก็ลุกไม่เป็นนะฮะ How to look ครับ มันมันยืนยังไงอะ
ไม่รู้กด shift ไหมไหนลองกด shift ดิเมื่อกี้กดกดนั่งตรงไหนวะ
โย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 
กดกดกดกระโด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 ดเฮ้ยกด space bar ดิ
มันลุกไม่ได้อะเอาเอาเข้าไปเอา
อ๋อกด control อีกครั้งหนึ่งเหรอเอาลุกไม่ได้ชิบหายแล้ว
ลุกไม่ได้เอาเอาใช่ไหม
ลุกไม่ได้ลุก ไม่ได้เลย
How to look ครับ คุณพี่ How to look
เอ้ยเอาดูเออ
สวัสดีนะฮะผมลุกไม่ได้เกมมิ่งนะ
ลุกไม่ได้เฮ้ยจะมะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว
โอ้ เอ้ย มองเห็นแล้ว อัพลองวิ่งดูดิ อัพลองวิ่งดูมะพร้าว
ผู้พยายามเก็บมะพร้าวผู้ที่พยายามเก็บมะพร้าว
โอ้ลูกกระตาทั้งปากทั้งแขนเอาเข้าไป เก็บมะพร้าวได้แล้ว
เก็บจางเลย
เก็บ
ได้แล้วโอ๊ะ
ชูนิ้วกลางด้วย
มันลุกยังไงวะ
เราก็ต้องไป
เกมเกมนี้
เกมโคตรเชี่ยเลยอ่ะ ไปหยิบมะพร้าวมา How to eat มะพร้าว เราต้องพยายามเลือดเมาส์เลือดเมาส์กันเลยทีเดียว เราต้องพยายามเลื่อนเมาส์ ต้องพยายามเลื่อนเมาส์แม่งเลื่อนยากมากอ่ะ
โอ้โหพยายามจับไม้อยู่
เอ่อท่านผู้ชมนะฮะคันใครรู้วิธีเล่นหัวผมหน่อย เกมมันอ่าเพื่อนผมอยู่นู่นนะฮะ
จอยอยู่ไหนไอ้จอยอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ อยู่นี่
ไหนวะ
No epic in this game เอ่อ หยิบของดิ
กด control
เอ่อ หยิบไปละ
How to look มันต้องกด เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สอง เอฟ สาม
อ๋อ ใช้ลูกลูกกิ้งเมาส์เพื่อทำการยกของขึ้นยกของลง อ๋ออัพเราต้องใช้เออลุกได้ยัง เห็นลุกยัง
หรือทำยังไง
มันต้องใช้ไอ้กลมๆหมุนๆตรงเมาส์อ่ะ เห็นไหมไอ้ที่มันจะ เออ เออโย
มือกู
มันเล่นยากมากเลยอะ
อี โอ้โหเฮ้ยระวังงู
จากคนป่าที่ลุกอะไรไม่เป็น
นี่ระวังงูระวังงูระวังงู
เก็บไม้ดิเก็บไม้
ต้องกด control ค้างเลย จะมองการเยี่ยมเก็บไม้
อัพเราจะมาโอเค อัพ ดู
ฮะ
โอเค
เฮ้ยดูนี่ก่อน เฮ้ยพี่จอย พี่จอย
shake hand เบา สัตว์ ทำยังไงอ่ะควบคุมนิ้ว
กดกดทางนี้ พยายามกด
อ๋อ
กด กดขวาค้างกดขวาค้าง
นู่นนู่นนู่นอัพดูดูนู่นดูนู่น ไม่มีอะไรหรอกลมพัดยินดี
เฮ้ยแล้วมันจะได้มายังไงวะ
อ๋อรู้แล้วเราต้องเอ่อเอาหินมาทุบมะพร้าวไง
เฮ้ยทีเนียดอ่ะ
<laughs> เลยมันหยิบหินไม่ได้
เจ็บไม่ได้เหมือนกัน กูพยายามกูพยายามอยู่
อ๋อหินกระเด็นเนาะ อ๋อหิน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 
พยายามเก็บ
ได้แล้ว กว่าจะได้ไอ้ห่ำเอ้ย
รู้สึกก่อน
เออมันมันได้อยู่มันได้อยู่
ไม่ได้พี่เหรอไม่ได้ ดูมันคอน มันคอนแรง คอนแรงมึงทำเหี้ยอะไร
เออเออ เอา <laughs> มะพร้าวกระเด็น
เดี๋ยวลอง
โอ้มะพร้าวกระเด็น
เดี๋ยว ไปหาหินก่อน
เออได้มะพร้าวที่มันเป็นลูก เกมมันเล่นยากมากเลย
เมื่อกี้มันเล่นยากจริง
ผมแนะนำนะ เกมนี้ใครจะโหลดมาเล่นอ่ะ มันต้องมีเวลาว่างแล้วแบบเพื่อนเบื่อเว้ย
โอ้โห เกมนี้เล่นยาวๆอ่ะ
ท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปซื้อเล่นกันนะฮะยี่สิบสามบาทเองไม่แพงมาก
พี่จอยอยู่ไหนวะ
เอ่อ
เฮ้ยผมโคตรหิวอ่ะตอนเนี้ย
เอ่อ
ทั้งหิวน้ำทั้งหิว
เอ้ย ไปตัดต้นไม้ไง
ตัดยังไง
ก้อนหิน
แล้วต้นไม้ไม่โคตรใหญ่เลย
ก็ เอ่อกดอะไรวะ
มันไม่คิดจะตัดต้นเล็กเลยอะ
เลื่อนด้วยความเร็วสูงใช้ใช้มือซ้ายในการเลื่อน
เพื่อน
เออ <laughs> อัพอยู่ไหนในอัพ
ดู
<laughs> ข้าคือเจได นี่แหละนี่โอ้เลื่อนรถเลื่อนรถเลื่อนรถ
โอ้โห
นี่เราจะใช้ชีวิตกินแต่มะพร้าวไม่ได้นะเนี่ย
โอ้โอ้ทำไมต้นไม้แม่งไม่พัง แล้วดูมือกูดิพี่จอยมึงดูมือกูดิ พี่จอยพี่จอยพี่จอยมึงดูมือกู
โอ้
มึงเดาเหี้ยเลย
ขุดมะพร้าว อู้ในที่สุดก็ได้กิน
โอ้โอ้โอ้ โอ้ผมกินสักลูกผมกินสักลูกหนึ่ง
กินยากกินเย็นจังวะ อ๋อกดอาร์
มึงให้กู
มันจะลุกขึ้นทันทีเลยอัพกด อาร์ มันจะลุกขึ้นทันที
กูจับไม่ได้กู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 จับไม่ได้ ต้องเอาหินออกไป
มันกินยังไงอะ <laughs> มันกิน <laughs> เอาทิ้งทำไมอ่ะ
อะไร กูจับไม่ได้อะเพจอย เฮ้ยแล้วมันกำลังจะตอนกลางคืนด้วย กดกินยังไงวะ
โอเคลุกขึ้น
กดกินยังไง
เออกินยังไงอ่ะ
มึงดูมือ เอ้า
ให้เพื่อนกินดิ <laughs> เอาป้อนปากเพื่อนนะ
เฮ้ยแล้วมันจะตอนกลางคืนตอนกลางคืนมันจะมีสัตว์ล่าเว้ยไม่หาละ มันกดกินยังไงอะ
โอเคลุกขึ้นมาแล้ว รู้วิธีลุกขึ้นแล้วจากจากมนุษย์ลิงสู่มนุษย์คน
อุ้ย รอผมด้วยแป๊บรอผมก่อน
แต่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 
อุ้ยอุ้ย
ใครตุยตูดกันวะ
อะไรกันกู กูตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย ตกใจหมดเลย
โอเค
กูนึกว่าตัวอะไรกัดกู
เออเราต้องเอาไม้ไปกองรวมกันมันถึงจะได้กลายเป็นแคมป์ไฟ
เออ แล้วมันยังไม่มีไฟเลย
โอเค หาไม้มาอีกหาไม้มาอีก
เออ แล้วมันก็ตอนกลางคืนซะด้วยแล้วแถม stamina กูก็หมดแล้ว
มันกระหายน้ำมากเลยช่วงนี้เราต้องมุดน้ำลงไปกินใช่ไหม
ต้องเลย ต้องกดกินยังไงวะ
<laughs>
อุ้ยเลือดเลือดทำไมเลือดกูลดทำไมกูอยู่ทำไมกูอยู่ใต้น้ำทำไมเลือดกูลดอ่ะ
เอ้ยเลือดมันลดจริง
เดี๋ยว เฮ้ยนี่ไงไม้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  กูโชว์นิ้วกลางทำไมวะเนี่ย เฮ้ย ไม่
แค่เอาชีวิตรอดวันแรกมันจะยาก
โอ้ ดูดูผมถือดิดูผมถือดิ ปล่อยยังไงวะ เดี๋ยวเหี้ย พยายามจับไม้โคตรเลย
เอ้ยอัพ
ฮะแป๊บนึง
อัพอัพดูนี่
แป๊บแป๊บ
เอ่อชูมือขึ้นดีวะ เอ่อ <coughs> อะไรวะ เอ่อ <laughs> กำปั้น
เฮ้ยมันตกกลางคืนแล้วชิบหายแล้ว
เล่นเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย มันต้องกำกำปั้นได้ดิวะ
กดคลิกกดคลิกเพื่อเพื่อทำนี้กดคลิก อู้กูยี่เดียวเนี่ย คือไม้
เอา
ให้ดิ
หนูจับคำ
เฮ้ยค่าความหนาวรถค่าความหนาวรถไอ้เหี้ย เฮ้ยกูต้องทำยังไงก่อไฟยังไงวะ
มันต้องเอาหินมากระเทาะกันเว้ย
เร็ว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  เอาเราหินอีกอันนึงอะไม่มีแล้วตอนกลางคืนด้วยไม่โคตรน่ากลัว
คือตัวละครแล้วแม่งแบบหิวน้ำ
สุดๆ
หรือว่าเราต้องใช้เอ่อมะพร้าวในการเก็บน้ำวะ
เนี่ยเลยว่า ใช่ โอ้จับหินวิธีจับหินที่ถูกต้อง ว่าไงเพื่อนทำอะไรวะ
ตักน้ำตักน้ำ หรือกินอย่างนี้อ๋อ
กลัววะ
นี่ไงเราต้องเอาเข้ามาใกล้ๆหน้าเราเว้ยมันถึงจะกิน
ฮะ กูต้องการอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งมันอยู่ไหนวะ
ส่วนเอ่อไอ้เปลือกมะพร้าวเราก็เอาไปกรอกน้ำเว้ย
เฮ้ยอีกอันหนึ่งหาย ได้เหรอ
เออเราเอาไป เปลือกมะพร้าวมันกระเด็น
ทำยังไงวะ
เล่นยากจริงๆนะเนี่ย
กูพยายามอยู่
หยิบสิเว้ยหยิบไม่ใช่กระเด็น
มันกระเด็นเนี่ย เออหยิบมัน ทำยังไงให้มันใกล้ๆปากวะ
คือเราใช้เมาส์มาแล้วก็ซูมเข้าใกล้ๆปากเว้ย
เฮ้ย ทำยังไงวะ กูเอาแต่อันไกลๆเนี่ยทำยังไงอ่ะ กูพยายามกูพยายามอยู่เห็นไหมให้มันกดยังไง โอ้แม่งก็ทิ้งหล่นดิ เฮ้ยเลือดลดเลือดลดสัตว์เลือดลด อ๋อรู้แล้วทำไมเลือดลดค่าความหนาวไม่ทำเชี่ย วิ่งดูแน่แต่
มึงน่ากลัวจังวะ
ทำไมกูมือกูมันเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมะพร้าวอีกไหมอ่ะกินยังอัพกินยัง
จัง เหี้ย
ตัวละครเรามันหนาวอ่ะ
ผมพยายามตอกมะพร้าวพูดตอกอย่าง
มามาเดี๋ยว เดี๋ยวตีให้เดี๋ยวตีให้
โอ้
<laughs> เดี๋ยวตีให้ ไม่ต้องอัพไม่ต้อง อย่าพยายาม
นี่ไงมะพร้าว เอานะแล้วแล้วเนื้อมันอ่ะอ้าวเลือดกูเหลือติ่งหนึ่งมึงคิดดูเลือดกูเหลือติ่งหนึ่ง กูกลัวผีว่ะ
อ้าว
กูกลัวผี
เออ อ๋อ ของของกระเด็นแล้ว
ดูมันต่อดิ ดูมันต่อ ไม่แต่กูจับให้
เออได้แล้ว เกมนี้ต้องใช้เมาส์ไร้สายเล่นไม่ก็ใช้ วี อาร์ เล่นเอา
เฮ้ยกดชิปเพื่อต้องการหยิบหยิบมืออันหนึ่งมา
เดี๋ยว เออได้แล้ว
โอ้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 
กินอันนึงกินอันนึง
กูตาย
เอาตาย
เฮ้ยพี่จอยกดชิปเพื่อทำการเรียกอีก มือหนึ่งคือมือซ้าย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นี่พวกเรารู้แล้วไป
พวกเรากลายจากคนกลายเป็นลิงแล้ว
ไปไป กัน รู้ทีเล่นแล้ว
เครียดกับท่าวิ่งอย่างว่าดูดูท่าวิ่ง
ถ้าวิ่งนี่แบบอืม
เฮ้ยนี่มันที่เดิมไม่ได้หว่าเฮ้ยกระดูก
เฮ้ยเดี๋ยว แมวมะพร้าวอ่ะ
กระดูก
ดู ไม่มะพร้าวมันกิ้ง มะพร้าวมึงหยุดกิ้งดิ เออกูทำให้มันไม่กิ้ง มะพร้าวมึงหยุดมึงหยุดกิ้งเดี๋ยวนี้ไอ้สัตว์ กูเกลียดมะพร้าว นั่นผมเอามะพร้าวมาแล้ว
โอ้ยอย่าตุยตูดกันดิ
กูกันนะครับ อุ้ยหินหิน
เออ
ผมพยายามหยิบหินด้วย กูหยิบพยายามมา กูพยายามมามันเดี๋ยวไม่ใช่มือนั้น อ๋อชิปต้องการเปลี่ยนมือ ชิปเพื่อต้องการเปลี่ยนมือ แต่ถ้าเกิดชิปแล้ววิ่งไปด้วยเพื่อต้องการวิ่ง ทำไมกูไม่หยิบ
เฮ้ยทำอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า เออได้แล้วเดี๋ยวเราทำอาหารทั้งสองอัน ไม่ต้องใช้แรงกระแทกเลย
ดูมึงทำดิ
มันได้ผลจริง เกลียดหัวล้านๆจังวะ อ๋อ เออได้แล้ว
ดูมันตอบกูเกลียดการตอบ
เอาโดนไปแล้ว ออกออก เดี๋ยวอัพออกกันอัพออกกัน เออได้แล้ว มันจะได้แดกไอ้ที่หมาย
คนละสองชิ้นนะ
เออ คือกินก็กินยากอะ
กินโคตรยากเลยทำยังไงโอ้โหไม่
โอเค
ทำยังไงวะ
โอเคเดี๋ยวเก็บตุนเสบียงไว้ที่ที่ผมตัดเหลือแค่นี้นะฮะเพราะว่าเออผมกลัวว่าคลิปจะยาวเกินไปเดี๋ยวรอ อี พี สองนะฮะบาย